หลังเห็นผลออกมาได้ เจ็ดจุดห้า ผมดีใจมากนะ ตอนนั้นนั่งเรียนอยู่ห้องก็เกือบกระโดดออกมาเลยฮะสวัสดีครับ เอ็ม เจ ครับ IELTS เจ็ดจุดห้า ครับ ก่อนมาเรียนที่ New Cambridge เวลาว่างผมก็จะฟัง YouTube วิดีโอ Podcast ข่าวเพื่อจะได้คำศัพท์ แล้วก็ข่าวสารที่มันเป็นแบบ international นะคะ การเรียนกลุ่มนั้นเราสามารถเจอคนหลากหลาย อาจารย์จับคู่ตลอดไม่ได้อยู่คู่เดิมตลอด เพื่อในการฝึกทำแบบฝึกหัดไปด้วย แล้วก็ฝึกพวก speaking ครับ ประทับใจที่ New Cambridge มากเลยครับ ก็จะมีพวก Club to up skill ครับทำให้เสริมทักษะของ part แต่ละ part เราสามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็น reading listening writing หรือ speaking ครับเขาก็จะมี tip tricks ให้เราครับ จะเสริมออกจากคลาสที่เราเรียน ตอนนั้นผมใช้ one on one เพื่อถามอาจารย์คลายข้อสงสัยของเรา ให้เราคลายความกังวลครับ New Cambridge มีอะไรหลากหลายที่สามารถช่วยเราในการ up score ได้ฮะ
New Cambridge. New possibilities.